หลังจากที่เจ้าเบี่ยงเล็กวิ่งหลบเจ้าหน้าที่เข้าไปในป่าหายไปจนเวลาเกือบห้าโมงเย็นแล้ว ค่อยๆโผล่หัวออกมาทีละน้อยละน้อยในไม่ช้าเขาก็โผล่ขึ้นมาบนถนนเดินอย่างสง่าผ่าเผยไม่ต้องเกรงกลัวใครไม่เหมือนเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว มาคราวนี้เปลี่ยนลุคใหม่ จนเจ้าหน้าที่ต้องเปิดทางให้เขาก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งขึ้นบนเนินทันทีเจ้าหน้าที่ต้องรีบไปปิดการจราจรข้างหน้าทันที ยิ่งเป็นทางโค้งด้วยแล้ว ต้องใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ทันทีที่ถนนโล่งเจ้าเบี่ยงเล็กไม่รอช้ารีบเดินขึ้นไปอย่างรวดเร็วชาวบ้านและผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆส่วนช้างก็เดินขึ้นไปอย่างรวดเร็วแล้ว เดินลงข้างทางได้อย่างปลอดภัยค่อยโล่งอกไปอีกหน่อย ผมเองต้องรีบไปต่อไม่รู้ว่าเจ้าเบี่ยงเล็กจะมีเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นเรามาคอยลุ้นกันต่อไปอีกนะครับ จะได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในโอกาสหน้าอย่าลืมกดติดตามนะครับ